ครับตอนนี้มาถึงจุดพักรถครับเมื่อสักครู่ก็ผ่านได้ครึ่งทางแล้วเมื่อกี้ก็ผ่านจุดสนุกสนานตอนนี้กำลังเก็บตังค่ารถอยู่ครับ
แบ่งพี่น้องเราเป็นยังไงบ้างโอ้พี่โกดหน้าซีดไปเลย
อ้าว ไอ้นั่น
อ้าวป้าเขายังไม่เป็นไรเลยพี่ดูดิยิ้มเลย
ก็มัวแต่ไปนั่งคุยกับป้าไง
เออ
หันหลัง
หอบเลย
เวียนหัวเลย
ว่าไงทีมงานไหวเปล่า
หนักกว่านี้ไหม
โอ้โหนี่มีแซวด้วยโอ้โห
สุดยอด
ยอดเลย
ต้องคุยเลยพิน
แม่
ให้นั่งทีสิบล้อเลยแหละ
ว่าไงพี่
ข้างหน้าไหมพี่
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บเอ้าจริงเหรอ
ก็บอกแล้วว่าเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ก็ผ่านมาแล้ว
โอ้
เขาเลียงซานก็ผ่านมาแล้ว
อ่าก
ลัวทำไมเขาลูกเล็กๆแค่นี้
จับก่อนจับก่อน
จับก่อนเกิดจับเลยจับไม่ได้เลย
พยาบาลมาเยอะไม่ต้องกลัว
อ้าวพี่โก้เสื้อไหม
ว่า
ว่าจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บดูหน้าเขานี่หน้าเขานิ่งมาก
อ่ะโอเค
แต่มือเขาไม่นิ่งเลยอ่ะดิง
จะถ่ายไหมยังไม่หายซีดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 น้องทำไมมือสั่นนะกล้องสั่นปึ๊บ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 เลย
ไม่ใช่พี่มันกล้องไม่ได้สั่นมือมันสั่น อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน